นั่นแหละ
สวัสดีค่ะพี่พหัส
สวัสดีครับผมแฟนคลับทางช่องประหัต
ว่า
Channel นะครับผมเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ทางช่องทุกช่องครับผมที่ประทายถ้ำ
ค่ะ
เอาหายไปเลยวะอ๋อ
สวัสดีครับ
อ้าวหาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับปิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาก่อน
ตลกแล้วครับ
<laughs> โอ้ ปิดตาอย่างเนาะปิดตาคนดังก็
ตาคนดัง
หูคือเก่าล่ะค่ะ
ปิดตาก่อน
อืม
ทายละรอเด้อทายละรอเด้อทายกับทายนักบรอบ่เอาเด้อ
ไม่ตาย
รอรอรอรับประกัน้ให้รอ
ได รอที่
ไอ้ทายผู้ซักก่อนน่ะผู้ซัก
ไป
ค่ะ
รอก่อนน่ะ
ไทยประหัดคนรอรอด
มาตาม แนวทางประหัตนะครับประหัตใส่ตัวใด
ให้ผู้ซักก่อนน่ะ
ไทยประหัดเลย
หมดเลย มาที่ฟันฟันธงตัวใด
พ่อซัก ไม่ต้องว่าหลายใหญ่ห้างใส่เลยมาปูเนาะนี่
บ่หลายตัวเดียว ตัวเม็ดเดียว
นี่แคปอนาจอไว้เลยครับผมนี่
โอ้
วิ่งแปด
นี่ละแมน
บนล่างอย่างเดียว
แปด
วงกลมไปที่แปดหก
หกตัวเดียว
แมน
แปดหก
เอาไปเผาเลยแปดหก
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ แปดห้า แปดหก
อืม
แปดศูนย์ โอ้กลับบ่ค่ะ
บ่มักบ่มักก็ซื้อ
มากระสือ
ฮะ
แล้วแต่จะกลับบ่กลับบ่มักก็บ่ต้องกลับ
โอ้
อ่า
บ่มักก็บ่ต้องกลับ
<laughs> แมน
บ่กลับบ่ได
อ
เออ้
ม
แมน
มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะเพิ่นว่าค่ะ
แมนซ้ำนี่ล่ะเลข
โอ้ย
แปดเก่งแปดกว่านี่เก่งแปดตัวเดียว
แปดเก่ง
ค่ะ
นี่ละ
เก่งแปดตัวเดียวเนาะค่ะ
แมนพอซักคือพอซัก
คือ
ภาษาคือบ่ครับ
ค่ะ
คือ
คือตัวใด
คือ
คือปีนท้องเรา
คือตัวใดทอง
ปิ้นท้อง
นี่แล้ว มันบ่มีดอกตัวนี้ก็ต้อง
ฮะ
เอา
ปีนไปพุ่น
ตัวใด
นี่
พี่ตัวใดเนี่ยบ่เข้าใจ
หกแปด
หกแปด
โอ้หกแปด
โอ
อันนี้มัน้บ่มี
ถ้าเบิ้งบ่เสียมือเลือกออกนี่ล่ะเขาจะรู้จัก
บ่เสีย มันเห็น
เออ
นะ
จ้าๆอยู่นี่เด้ จ้าๆอยู่นี่เด้
กลับเอาที่ล่ะจะกลับแล้วบ่กลับก็แล้วแต่เพิ่นแล้วเนาะ
เออครับนั่น
โอ้
เบิ่งอยู่เนาะแม่น
แต่ว่าซ้ำนี่ก็ว่าถึงแล้วติ
ถือแล้วถือก็ถือแล้วแม่นมีหาคู่นึง
แมนแมนกลับเอา
หาคู่นะครับ
ค่ะ
ซื้อแค่นี้พ่อมันซื้อหลายตัวกันนี่ผมซื้อเป็นเด้พ่อจัก
เออ ตัวนี้ละสองเม็ดนี่ก็พอ
อืม
อันนั้น
เอา
อันนี้ดึงมาพี่
เอาเบาเถาเอาเบาเถา
ตัวนี้ดึงมาพี่
ประหัดวิ่งแปดที่มีเจ็ดนำ
มันมีสองตัวเลยพี่ตัดออกแม่นมันมีเจ็ดกับ
เอาละตัดออก
เออเจ็ดกับแปดอยู่แล้ว
แปดเนี่ย ตัดเจ็ดออกวิ่งนะตัวเดียวเลย
ค่ะ
ครับ
มันจะมีเจ็ดหาตัวหนึ่ง
มีเจ็ดหาตัวหนึ่ง
ตัดทิมเพราะว่ามันดังพด
ตัด
โอ้
ตัดตัดตัดทิมเลย
อืม
ตัวนี้ดึงลงมาพี่
ว่า
ดึงไปใช้ภาษา
ดึงไปอย่างนี้ดึงลงมาพี่
ดึงล่าง
ดึงลงไปเล่นมั้
แมน
ดึงลง
ดึงออกจากนี้เลยเหรอพ่อ
โอ้ยดึงลงมาพี่
อ๋อดึงออกเลย
อ๋อดึงออก
อย่าดึงออกดึงมาพี่
โอ้
ดึงมาล่างดึงมาล่าง
แมน
บ่ต้อง
โอ้ดึงมาล่าง
บนล่างโหลดยังไงตำแหน่งหนึ่งนะมีหาคู่หนึ่งบ่
เออเออบนล่าง
อืม
กล้าซื้อบ่ได้เงินเด้อจะบอกให้หา
เอา
แมน
คู่หนึ่งน่ะ
ตรงกับปูปูสีหามักเด้อเจ็ดศูนย์เนี่ย
เออ
อืมครับ
นี่ละ
อืม
บ่มีดอกไปซื้อหยังซุ่มมันน่ะ
อืม
มีบ่พ่อ
บ่
บ่มีว่ะอ๋อ
เบิ่งนะครับผมเด้อ
โอ้ปูมักปูมักเจ็ดศูนย์ต่อพอสักว่าบ่มี
นี่
อืม
คันศูนย์มาจะมาเก็ตศูนย์แปดศูนย์ทันทีเลย
อ่า
คันศูนย์มานะ
กับแม่นนี่หลี
มีแค่สองโตเท่านั้นเราจะมาได้
เออมันมันมีศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์
อ่าครับ
หนึ่งคือเด่นแล้วหนึ่ง
สามปูหึ่มปูหาเก็ตแปดเนี่ยรับกินรอดศูนย์สามน่ะ
โอ้ย
เออบอกประกาศกันเด้อศูนย์สาม
วางสัตว์เนาะบาดนี่
โอ้โห
รับกินศูนย์สามน่ะ
โอ้ยอย่าไปเว้าอย่าไปเว้าให้ยานหึ่ม
อย่าวางชั้นเด้อ
ค่ะ
เด้อ
ปูหาเก็ตแปดรับกินเลยบอกเราเนี่ย
ยานหึ่มโอ้ยนี่
ให้ผู้ฟังคลิปนี้เด้อ
เรารู้แล้วนี่
เออ
ฟังคลิปรอดศูนย์สามรับกินปูวางสีบอกประหัดวางสี
ว้าย
เออหยัง
เขางวดเดียวนั่นคือดังแท
ว่าไปยัง เออ้
คนเท่าต้องมั่นใจได้พอจักว่า
เออ
ว่ามันใจบ่ปล่อยเลขได้บ่มันใจเออ
อืม
โอ้
แม่น
รับกินศูนย์สามปูห้าเจ็ดแปดเดี๋ยวด้วยยัง
โอ้
เออ
พิมพ์ใส่หน้าแคปหน้าจอเลย
ปากกามาสิปีนท้องให้
เอาลูกพี่
บ่ปิดบ่ปิด
ลูกพี่มักน้ำผักหัดป่ะนี่
บ่าวเฒ่ามักบ่ค่ะ
เอาของพ่อซักเลยพ่อซัก
เปลี่ยนทองให้ตัวเดียวกัน
มัก
เอาบ่บ่
นี่ละ
อยู่มักอยู่บ้าทองนี่มักน้ำ
ฮะ
ตัวเดียวกัน
นี่
ตัวใดพ่อศักดิ์ตัวใด
อืม
นี่ละนี่ละนี่แต่ว่าตัวนี้งัดลงมาพี่เดี๋ยว
อืม
โอ้
ขึ้นสูง
บ่มันเป็นบนล่างได้แต่ว่าเน้นบนเนี่ยนะ
แน่ โอ้
นี่
อืม
ยบ่ล่างอันนี้ก็งัดขึ้นบนเลยนี่บน
บ่ งบหน่อยตัวเดียวเลยงบหน่อยนี่แปดตัว
บนอย่างเดียว
อืม
เดียวแปดหกงบหน่อยนะ
มูนี่มูนี่บนอย่างเดียวเลยนี่
โอ้ ฟันตัวเดียวเลยเนาะ
แม่นงบหน่อยตัวเดียวพ่อ
สี่ตัวนี่
ค่ะ
ถ้าสามตัวเลยครับหลักร้อยนี่ตัวใดมีบ่ครับ
บนอย่างเดียว
หลักร้อย
อืม
เอาศูนย์กับห้าใส่
ศูนย์กับห้าใส่
แมน
อืม
พ่อศักดิ์นั่งใดหลักร้อยนี่
บ่บ่ทำทำไม่เป็น
หลักร้อยห้ากับศูนย์ใส่
พ่อซักพ่อซักมักมักหกแปดมันบ่ค่ะพ่อซัก
แมนแมน
หลักร้อยนี่ก็ห้าเจ็ดหก
ค่ะ
ตัว
ห้าเจ็ดศูนย์ห้า
ตัวนี้ตัวนี้ก็บ่ซื้อ
อืม
แปดห้า
พร้อม
ตัวใดค่ะพ่อซัก
ห้าแปดหกห้าแปดศูนย์
ตัวนี้ก็บ่ซื้อพร้อม
แปดหกเลยบอกค่ะว่าซื้อ
เออ
บ่
โอ้
ละ
แล้วบัดนี้พ่อซักฟันตัวใดค่ะพ่อมีบ่ค่ะ
หก หกแปด
ตัวเรียกภาษา
หกแปดโอ้พระหัตถ์บอกแปดหกพ่อซักบอกหกแปด
ไม่มีตำในตำรา
โอ้
อันไหนพ่อซักอันไหน
แปดหก
โอ้ยเลขหกคู่หาคู่
เอา
ค่ะ
เองมากลับกันแล้วแต่เด้อครับผมเด้อ
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ถือคือเก่าล่ะ
โอ้ค่ะ
เออ
ถือเก่าครับ
ซ้ำนี่เขาปล่อยไปซ้ำนี่มันออก
มันต้องกลับเองพ่อพี่แล้ว
หกแปดก็ถือคือเก่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่นี่บ่ซื้อพร้อมอันแปดหกน่ะ
เจ้าจะเสียใจมือ
อืม
มีตัวเสียไม่มีใน
เล็กออก
พ่อศักดิ์มักตัวเดียว
ตำรา
หามาขอกินเงินน้ำเด้อ
เลย
ขอโอ้ยขอน้ำลูกน้ำเต้าบ่ได้บ่
มือหลังเด้อคันออกไปหกเด้อ เออ บ่ให้ขอเด้อ
ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทาง
ขอ
นี่ละ
ของพี่พหัสเนาะค่ะ
มีสำนีครับผมนี่เนาะ
ค่ะเจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปดห้า
ครับผม
เออแม่นแม่นเขาในเขาในตำราเพิ่น
แปดหกแปดศูนย์เนาะค่ะ
จะถือซ่าเด้อบอกมวนซึ่งผมเด้อ
ล่ะอยู่นี่ เออเขาใน
ค่ะ
บอกหยอกมวนกับผมเนาะ
ตำราเพิ่นล่ะนี่
ค่ะ
บอกมวนบอกหยอกกับผมนี่ครับ
หัวม่วนมวนไปนั่นล่ะ
แมนนี่ครับมากกับซื้อตามก็มากกับว่าต้องซื้อเออซ้ำ
ค่ะ
อืม
เนี่ยละก็ต้องบอกดูเลยครับผมซ้ำนี้เลย
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เออต้องพอสันเนาะแมนวะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ เน้นตัวเดียวเนาะพี่พหัส
แมน
เน้นที่แปดหกเนาะค่ะ
แปดหกพอแล้วตัวเดียวเลย
ครับถ้าซ้ายวิ่งกับแปดเนาะค่ะบนล่างแมันพอค่ะพี่พหัส
กลับด้วย กลับด้วยกลับด้วย
แมนแมน
ค่ะชุดนี้เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะ
ขาดแต่หนึ่งเท่านั้นอยู่นี่หนึ่งกับมาศูนย์กับหนึ่งมาตัว
หนึ่งหนึ่งบ่
ค่ะ
อืม
เอาหนึ่ง
โอ้
หนึ่งนั่นละ
บ่บ่บ่
พ่อซักมักหนึ่งเนาะค่ะ
แมน
พ่อซักเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งมาตัว
ภาษาคนเจ้าเดี๋ยวภาษาเรียกเจ้าปะนี่เรียกเจ้าเดี๋ยวปะนี่
ค่ะ
นั่นละซ้ำนี่ละ
มาเบิ่งดู เรียกเจ้าไหม
บ่
ไปเอานักรถ
เอามาเอามา
ใส่ของพ่อซักค่ะ
ปากกาเบิ่งปากกาเลยว่าแม่
เอามา
เอาปากกาไว้พ่อซัก
ปากกา
ข้างหลัง
อันนี้ก็ของพ่อซักเนาะค่ะ
หนึ่ง
เนี่ย
นี่เบิ่งเอาของภาษาปะนี่
สองดูยาวๆดู
ได้
เออ
ยาวๆ
ไปเกิดกับฟอร์จูเนอร์มาโหลดกูด่ะ
สี่แปดเก้า
อันนี้เลข เลขติดบ่พ่อศักดิ์
นั่งก็สะดวกสบายรถกับขั้นใหญ่ขี่
บ่แล้ว
สิบตัวนั้น
ก็เท่
สิบบ่มันเลขติด
สิบบน
อ๋อหลักสิบ
สิบบน
แค่
หลักสิบบน
ราคาเนี่ยนะ
สิบบน
อืม
หนึ่งสองสี่แปดเก้าเนาะค่ะ
แมนแมน
ความไปเนี่ยติดไปเนี่ย
หลักสิบ
หลักหน่วยศูนย์หนึ่ง
เจ้าออกรถมานั่นอยู่ได้นี่
สี่ แปดเก้า
จริงๆแล้วต้องเอาสี่ประตู
เอา
งวดงวดที่
คือว่า
อันนี้หลักหน่วยเนาะค่ะ
แล้ว ให้สมให้สมก่อนงวดที่แล้ว
ค่ะ
บนอย่างเดียว
จริงๆเฮ็ดงาน
ค่ะ
ล่างก็ยัง
เฮ็ดงานจังซี่เขาต้องเอารถ
ยังมานํอยู่
ค่ะ
ไป
อันนี้ของงวดที่แล้วบ่พ่อศักดิ์โอ้
แมนเอาเลขบนนี่ล่างมากก็สร้างมัน
ค่ะ
อืม
งวดที่แล้วแมนงวดที่แล้ว
ติดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกลับ
แล้วงวดนี้ค่ะบัดนี้
แต่ว่ามันก็กลับได้อยู่ดีมันมีกลับในโตมัน
ค่ะ
ว่าหันแปดสี่สี่แปดก็มี
อืม
นั่น
เอางวดนี้
ค่ะ
โตโต
งวดนี้งวดนี้งวดนี้พอแล้ว
งวดนี้งวดนี้
เอองวดนี้
เอองวดนี้บัดนี้
งวดนี้
ซี อาร์ วี ก็ได้ สิบกิโลก็ได้
หนึ่งห้า
ปาเจโร่ก็ได้
ตำรามันตัวน้อยเนาะค่ะพ่อ
หก
นี่
ศักดิ์เขียนให้ตัวใหญ่ๆ
แปด
เด้อนี่รถเหมาะ
เลย
เก้า
ที่สุด
สิบบนคือเก่า
ข่อยไม้ตาไว้เลยนี่ข่อยไม้จองไว้แล้ว
ค่ะ
ได้งวดนี้ละปู
ศ
อันที่วันนีู้นี่หวยเดี๋ยวแท้ละ
นย์ หนึ่งสี่
รุ่นใหม่มันล้านหาบ่เด้
แปด
มันสดนะ
เก้า หน่วย
คือกันนะพวกซักตัวนี้กับตัวนี้
เออเออมันได้ยังสั่นสร้างมัน
เอารถมันมี
คือกะสร้างมัน
ยังไงเจ้าของ
ตัวเดียวกัน
ตัวเน้นหนึ่ง
ลำบากเลยมาเป็นคน
ครับปู
หกแปด
เดี๋ยวก็ไปกันเบิดแล้ว
หน่วย
สิลำบากเฮ็ดหยัง
เท่านั้น
ค่ะ
อืม
บุญเอาไว้ยังเอาไว้เฮ็ดเอาไว้
นี่ เดี๋ยวประกบ
หลักสิบเน้น
มันสะดวก
ให้ดู
หนึ่งหกแปดมาครับ
ประกบประกบให้ดูหนึ่งแปด
ยิบหาคู่ที่ไหน
การเอาตามเงินไปซื้อ
หนึ่งเก้า
พอซักก็มีซีตัว
ค่ะ
แมน
นี่เรา
นี้ซีโตปะนี่
แมน
ทำดีเลย
ยิบหาเอา
ที่ไม่ซีโตตัวนี้อันนี้ก็มีหา
เอาอุ้ย
ไว้คันมีเงินเดือนกินคือ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาดตัวหนึ่งเด้
เจ้าโอ้ย
ตัวไหนหลับอ่ะเนี่ย
นี่ขาดกระบ่
เก้า
ขาดเก้า
เอาดอกตัวนี้ขาดกระบ่เอา มันหนึ่ง
มันบ่มีนี่
มันสูง
หก
มันบ่มี
เนี่ยเจ้า
แปด
นี่ละปู
เจ้าไปไทยไทยเจ้าขึ้นพาลงเขาลงหวยมันสูงเนี่ยเห็นว่ามันปอกแบบว่า
แม่นบ่ล่ะ จุดไว้แก่เลยเนาะจุดไว้แก่เลยเนาะบัด
ต้องพร้อมด้วยไอ้
โอ้ยบริกดตัวนี้อืม
พวกตัวดึงตัวหลักของตัวหลักโอ้สะดวก
จอใส่หูดังมันหลดเนาะ
ครับผม
สบายปกติง่าย
ค่ะเอาเน้นเลยค่ะ
เออบาดนี้ก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
มันบึ้งหมด
หก
เอาอีดีได้เห็นงานอุตุเจ้ามันต้อง
แปด
อ้าว
ออกแบบดีๆหรอก
หก เก้า
บ่ต้องไป เอาแบบ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหกแปดหก
นั่น ไปใส่มาใส่สะดวกสบาย
นี่ละปูรอดงวดนี้
เก้าแปด
เออเดี๋ยวก็ได้แต่ว่ารถคันนี้แห้งเนี้ย
แปด
โอ้
แปดเก้า
ได้ทะเบียนมากกับโป๊ะได้ทะเบียนมากกับโป๊ะ
โอ้สงสัยแล้ว
มีเป่าพร้อมเนาะค่ะพ่อศักดิ์
มันจะมีบ่กี่คันเด้ที่มันสิ
เก่านี่ เก่าต้องมีนะ
เอาอีหลีเด้
อันนี้บ่มีแม่
หาลางคนซื้อรถมาทะเบียนบ่เคยออกปั๊บรถ
อันนี้ดับ ตัวนี้ก็ดับ
ปั๊บเลยบึ้งเลยบอกกันบึ้งหลด
ค่ะ
มันจะออกเลขกันซุ่มมันหาย
นั่งได้แค่
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าหลังถ้านั่งได้ต้องมีเบ
เดี๋ยว แต่ว่าแต่ว่ากฎหมายมันออกมาเดี๋ยวมันก็ปล่อย
นี่บ่มีเลยแปด แปด แปดหกสิบ่มีบ่มีหกอยู่หน่วย
รอปู เดี๋ยวเสียงมันจะล่อเสียงวิจารณ์จาก
ค่ะ
หกอยู่หน่วยบนผิดจักเทีย
ประชาชนอยู่ มันหลายอย่าง
เพราะอีหยังเพราะว่าส่วน
ค่ะพ่อ
ไล่ให้ดูไล่ให้ดู
มากคนเขาท่านแคปมันบอลมันเลยแบบ
อ
หืนึ่งหน่วยหนึ่งสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ม
บอกได้รัฐบาลเขาเชื่อกัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คือกันยังเอาคุณ
คือจับ
สิบเอ็ดสิบสอง
อยู่
กูกู
สิบสามสิบสี่
ร้อยที่สองเลยตำรวจอย่างมาก
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ว้าจนเวีย
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
จนหอบขึ้นเนาะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้างวดนี่
ค่ะ
ได้ตัวอย่างแต่มันบ่เอา
ยี่สิบเก้างวด
เอา เงินบ่
ยี่สิบเก้า
ปานนั้นพันว่าไอ้ รถคันเดียวให้ไปด้วยกันหลายๆคน
ยี่สิบเก้างวดนี่
ค่ะ
ยี่สิบเก้างวดนี่นี่
มัน มันนี่มันมัน
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยนี่
ค่ะ โอ้
อืม
นี่นี่
ค่ะ
โอ้ยไม่ยากดอกว่าห้านี่นี่ถือเลขงวดสองงวดก็พอจุดเนื้อรถ
แปดหกหายตับ
อ้าวของพระหัตถ์คือ
หก
หาไปรถ
แปดหกนะปูโอ้ย
หกแปดนี่
โอ้ย
แล้วก็พาดก็ให้กลับอยู่ดอกนั่น
หลังวัดเยอะแยะ
ให้กลับนะครับ
ค่ะ
กลับไว้นั่น
โอ
เออหลัง้วัดเยอะแยะ
นี่คันเด่นตัวนี้
คันเน้นเน้นที่ตัวใดพ่อ ในอัน
เขาเอา
ชุดนี่
ยกน้อยกำลังจะพอตัว
หกแปดเม็ดเดียว
โอ้หกแปด
ไปยังเขาจะ
หกแปดนี่เดี๋ยวหกแปดนี่เดี๋ยว
ท่านไงมากเลยท่าน
โอ้หกแปดมัดเดียวเนาะของพหัสพุ่นแปดหก
แมน เออ
เขา
มันจะให้กลับอยู่หาให้กลับอยู่
ค่ะอืมค่ะ เน้นมาให้เนาะค่ะ ก็มี
เออแน่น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 ตัวแน่นแน่น
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหกแปด
ตัวเขาขยันแน่นอน
หกเก้าแปดแปดแปดเก้าเนาะค่ะ
เออตัวเออตัวแน่นแน่น
ค่ะ แล้วก็แปดเก้าตะวันเน้น
เออ
หกแปดตัวเดียวเนาะค่ะ ของพ่อศักดิ์
จะไปทุกข์มันเดี๋ยวจักหน่อยมันก็เปลี่ยนแปลง ว่าจันก็ว่าทะเบียน
โลโก้พร้อม โอ้ วันที่พร้อมพ่อวันที่พร้อม
อาจารย์คนนี้พ่ออาจารย์บ่นั่นอาจารย์เอาขั้นสะดวกสบายเลย
ค่ะ
มีเป็นตัวบาทที่ถูก
เออไปแล้ว
เรื่องของรัฐบาลยังมี
ค่ะ
เรื่องพัฒนาคน
โอกาส
ค่ะพ่อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยว
ของพหัสก็คือ
จะ เรื่องนี้
แปดวิ่งแปดเนาะค่ะจับคู่ให้มีเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปดห้าแปดหกแปดศูนย์เนาะค่ะ
เข้าเรื่อง นี่ ผู้คนที่ เข้ารถรถไปแล้วเขาไม่เงินตา
เน้นที่แปดหกตัวเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม
หาเงิน
แล้วก็ของพ่อศักดิ์เนาะค่ะพ่อศักดิ์ก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
คือเขาไปขายเนี่ยราคาราคาถึงตั้งหลาย
หกแปดหกเก้าแปดแปด
แต่เราพูดถึงเขาใส่ง่าย
แปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้านะคะเน้นที่หกแปดตัวเดียวเนาะค่ะพ่อศักดิ์
จังว่าหันเป็นเจ้านี่แล้วมันไรได้ ส่งเขา
แม่นแม่น
พ่อภาษาเคยเป็นเน้นหกแปดตรงกันเรื่องที่ภาษา
ค่ะ ของพ่อศักดิ์หกแปดของพหัสแปดหก
เอาสอง
ค่ะ
ภาษาบอกว่า
เออพหัสก็ให้กลับ
หลักหน่วยบ่
ค่ะ
อยู่ดอก
มีหก
พ่อศักดิ์ว่ารักหน่วยบ่มีหกพหัสว่า
ครับทีนี้
หลักสิบบ่มีหกค่ะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ